ศาลามาวัดช่วยกันสร้างแล้วไฟไว้เอาไว้ทำไมเอาไว้ทำบุญเอาไว้ฟังธรรมวิหารแปลว่าที่อยู่ เรามาสร้างเนี่ยเพื่อที่อะไร เพื่อฟังธรรมเนี่ย วิหารหลังนี้ศาลาหลังนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ฟังธรรม เพื่อให้ญาติโยมได้มาใช้ให้เป็นประโยชน์เต็มที่เลยสร้างหมดเงินหมดทองวิหารมันจะสอนคนได้ วิหารไม่ใช่ว่าพูดบอกว่าโอ้โยมสวัสดีนะ อย่างนี้มันไม่พูดหรอกโยม ไม่มีไปวิหารหลังโน้นวิหารหลังนั้นสวัสดีครับอย่างเงี้ยไม่มีหรอก ไม่มี มันพูดไม่ได้หรอกนี่เนี่ยมีแต่พระองค์เนี่ยพูดได้โยม เห็นไหมว่าแล้วธรรมที่พูดนี่แหละโยมมาไปคิดก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ เรามาวิทย์เราไปอยู่ที่ไหนเราจะไปที่ไหนกันเนี่ยจุดหมายปลายทางชีวิตของเราจะไปลงที่ไหน อย่างนี้เราค่อยชื่นใจหน่อย ทานศีลภาวนานี่เรารู้แล้วเราอยู่กับตัวเราเองได้ไม่ต้องไปอยู่กับอินเทอร์เน็ตหรอก ไปอยู่ไม่ต้องไปอยู่กับเรื่องนอกเรื่องไม่ต้องไปอยู่ในเรื่องที่นอก จิตของเรานี่แหละ เราอยู่กับจิตเราได้นี่คนคือคนที่เป็นชาวพุทธ อย่าเอาจิตไปติดอยู่กันนะเมื่อวานนี้ก็มีโรคซึมเศร้า 2-3 คนโอ้ย โรคง่ายๆโลกเกิดแต่สร้างความคิดอยากได้อยากมีอยากเป็น แค่สลัดตัดความมีตัวตน ฝึกใจให้รู้จักพอเนี่ย มันจะดีนี่จะเอานั่นแหละ อยากจะได้อย่างใจอยากจะมีอย่างใจอยากจะเป็นอย่างใจมันก็เลยกระทุกข์ใจสิอยากได้นี่ ลองสลัดคืนดิกำไว้ทำไมแบมันสมั่งปล่อยมันสมั่ง ถ้าปล่อยมันวางมันรับรองเลย ลองว่าไม่มีสักอย่างเนี่ยโอ้ย สนุกโยม เป็นพระนี่ยิ่งสนุกไม่มีอะไรเลยยิ่งดี ได้กินข้าววันหนึ่งก็แค่อิ่มพอแล้ว ดำเนินชีวิตอยู่ในการดำรงจิตมีธรรมอยู่สบาย ไม่ต้องกลัวตายเลยตายวันไหนเชิญมัจจุราชจะมาเอาวันนี้เลยกินข้าวอยู่จะเอาเลยเอาเลยเอาเลย ตายก็ดีไม่ต้องมาทุกข์อีกต่อไป นี่ไง แต่ยังว่านะคนคิดมาก อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากให้เป็นอย่างใจตัวเองเนี่ย ในโลกนี้จะยึดอะไรก็เศร้าไปทำไมล่ะ ก็เหมือนทุกข์อะรู้ก็ย้อนด้วยเหตุที่ว่าไม่ศึกษาธรรมนี่แหละ เพราะไม่ศึกษาธรรมเลยเอาน้ำมนต์ไปแก้เนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอก แก้ไม่ได้ลดน้ำมนต์โอ้ยตกลงมาเป็นพระธาตุก็ตามเถอะลดไม่หายหรอกโยม เสกยังไงนะโอ้พ่วงพ่วงเนี่ยโอ้ยไม่หายหรอก เสกเข้าไปเด้อเป่าไปเด้อมันมองไม่หาย ต้องเอาปัญญาเนี่ยมาทำให้หายเนี่ย หายความไม่ฉลาดเนี่ยต้องเอาปัญญาอย่างเงี้ยว่าอ๋อชีวิตเกิดมาเพราะเราต้องเรียนรู้ธรรมะนอหลวงพ่อนี่แหละ ถ้ามาเรียนรู้ธรรมะถ้าไม่รู้ธรรมะแล้วชีวิตเราจะตกต่ำมาก ก็เหมือนเราไม่รู้แผนที่นั่นแหละไม่รู้ธรรมะก็ไม่รู้เห็นแผนที่เกิดแก่เจ็บตายทุกเหตุเกิดทุกทางดับทุกข้อปฏิบัติให้พ้นทุกข์มันไม่มีมันไม่รู้ก็เพราะมันไม่ได้ศึกษานี่ไง เราเป็นชาวพุทธโชคดีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาพบหลักธรรมเนี่ย ขอฝากเรื่องอริยสัจเนี่ยเอาไว้ให้พวกเราได้ใช้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากหรอกมันเรื่องง่ายๆแต่เราไม่เรียนเอง เราไม่ศึกษาเองปล่อยชีวิตอยากจะได้อยากจะมีก็รวยไปไหนล่ะ ต่อให้รวยสุดๆมันก็ไม่อิ่มอยู่ดีล่ะนาทีตัณหาสมานาทีรวยสุดๆก็ไม่มีอิ่ม เพราะนั้นน่ะ คนที่ไม่สร้างก็จนอีกแหละเนี่ยเพราะนั้นชีวิตที่เกิดเดินอยู่ในศาสนาหลักของคำสอนที่มีปัญญาเนี่ย ทุกข์ ต้องเรียนรู้ไม่ใช่สุขนะชีวิตเนี่ยทุกข์ เหตุของมันก็คือ มีการมีอัตตามีขันธ์มีธาตุนี่แหละ ต้องศึกษาตัวเองให้เป็นขันธ์ธาตุแล้วปล่อยวาง แล้ว หาเหตุอ๋อตัวขันธ์นี่แหละ สมุหทัยยัง แล้วหาทางดับ แล้วหาปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเจริญมหาสติกายานุปัสสนาพิจารณากาย เวทนานุปัสสนาเวทศึกษาเวทนา จิตตานุปัสสนารู้จักจิต ของตัวเอง ศึกษาจิตของตัวเองจับจิตตัวเองได้จบ นี่แหละคือธรรมที่จะเป็นแผนที่นำไปสู่การพ้นทุกข์หนทางที่เราเดินมาเนี่ยมันจะสิ้นสุด เพราะว่าทางอื่นเนี่ยวนไปวนมาไม่รู้กี่รอบแล้ว เดินกันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว เราก็เดินไม่จบสักที เพราะเราไม่รู้ทางนี่แหละวันนี้ก็บอกหนทางอย่างเงี้ย อยู่กับตัวเองได้ก็คืออยู่กับที่จิตเรานี่แหละ ถ้าเราอยู่กับจิตเราได้เราจะไม่ฟุ้งซ่านเราไม่จะไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่เป็นโรคคิดมากนั่นแหละ ทางเหนือเรียกว่าโรคสารวิก ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปปรุงแต่งมาก ถ้าหยุดคิดได้หยุดปรุงได้ก็สบายละ ขอฝากธรรมะวันนี้ให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติสืบไป ด้วยบุญด้วยกุศลที่ญาติโยมได้ตั้งใจมาทำบุญถวายภัตตาหารข้าวน้ำ ตลอดจนถึงไทยธรรมไทยทานทุกสิ่งและกิจกรรมในวันนี้ที่เรามาสร้างบุญ อันใหม่เพิ่มเติมกุศลอันใหม่ของเราที่มันขาดไปแล้วไม่มีแล้ว ขอบุญนี้เพิ่มเติมเสริมหนุนให้ญาติโยมทุกคน ประสบแต่ความโชคดีมีชัยบุญนี้แผ่ไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้อง เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรผีเปรตอสุรกายสัมภเวสี ทุกข์ยากลำบากจงได้รับส่วนบุญกุศลของญาติโยมทุกคน ให้ได้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบากแล้วแลขอมนุนบุญญผลกุศลนี้ กลับมาตอบสนองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในการทุกเมื่อ ทั้งปวงทุกคนทุกท่าน เทอญ